สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมผมจะมาสอนเพื่อนๆนะผมเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทยังไงให้จ่ายเพียงแค่ เก้าสิบ บาทผ่านแอป LAZADA กันนะผมเออถ้าใครอยากจะจ่ายแบบไม่ต้องจ่ายเต็มนะผมต้องดูคลิปนี้เลยนะผมอย่างแรกครับผมให้เพื่อนๆเปิดแอป LAZADA ขึ้นมาก่อนเลยนะผมถ้าใครไม่มีก็ไปโหลดเอาได้นะครับผมจากนั้นครับให้เพื่อนๆเลื่อนแถบตรงนี้นะครับผมนี่แล้วกดคำว่าคูปองและจ่ายบิลนะครับเมื่อเจอคำว่าคูปองและจ่ายบิลนะผมเขาจะมีคำว่าบริการที่น่าสนใจนะผมแล้วคำว่าเติมเงินมือถืออยู่ทางขวามือสุดครับให้กดเข้าไปนะครับผมปึ๊บจากนั้นครับเพื่อนๆจะเห็นนะผมว่ามันจะมีคูปองส่วนลดนะผมเขียนคำว่า Mobile Top Up ที เอช นะผมเขาบอกว่าซื้อขั้นต่ำหนึ่งร้อยลดสิบ บาทนะผมถ้าใครยังไม่ได้เก็บก็กดเก็บซะนะผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็คือหมดสิทธิ์ในการใช้งานนั่นเองครับผมอ่ะสำหรับผมอ่ะได้นะครับผมผมก็กดเก็บไปแล้วนะผม จากนั้นครับเพื่อนๆก็เลือกนะครับผมว่าเพื่อนๆจะเติมเงินเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้นะผมเขาบอกว่าขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยบาทนะผมเพื่อนๆก็กดครับนะผมว่าเติมเงินหนึ่งร้อยบาทนะผมแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตด้านล่างของหน้าจอนะครับผมเขาจะบอกว่าบัตรกำนัล LAZADA ลดสิบ บาทก็คือเพื่อนๆจ่ายเพียงแค่เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผมดังนั้นถ้าเพื่อนๆกดเติมเงินปุ๊บนะครับผมเพื่อนๆก็จะจ่ายเพียงเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผมจากนั้นเพื่อนก็กดจ่ายเงินไปเลยนะครับผมปุ๊บเป็นไงครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ประหยัดไปได้สิบ บาทจากการเติมเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ผมจะหาโปรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ